กินข้าวกันค่ะ เอฟ ซี จ้า สวัสดีจ้า เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาจ้า วันนี้ยายติ๋วพากิน ต้มเส้นอีกแล้วจ้า ของมักเนาะค่ะเนาะ ช่วงเช้า โอ้ลืมกินยาค่ะ ขอกินยาหน่อยนะคะ อัดแน่นด้วยอะไรคือเกาจ้า ต้มเอาจ้า ต้มเอาต้มเอาเส้นแห้งคือเก่าจ้ะ โอ้ถ้ามันไปซื้อถ้ามันเขาเจ้าเฮ็ดขายซ้ำนี่นี่ ถ้าบ่ถ้วยละห้าหกสิบบาทนี่ขาดทุนเด้อ ซี่โครงหมูจ้าแล้วก็หมูยอ แล้วก็ใส่หัวไชเท้าด้วย เห็ดหอมด้วยจ้ะ เห็ดหอม ยามเห็ดหอมแล้วก็นึกภาพไปหานั่น อันนั้น น้องนุ่งเย้าไปตัดขาเห็ด <laughs> คิดว่าเป็นเห็ดเผิงหวานเอา <laughs> มานะจ้า เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ กินต้มข้าวเปียกน้ำย่ายจ้า ผลไม้ย่ายกะที่เห็นเนาะ มีเงาะกับฝรั่งค่ะ ฝรั่งเบ้อเร่อเลย ฝรั่งบ้านๆเฮาได้จ้ะ บวนฝรั่งพันธุ์แต่ว่ามีเม็ด อืมพอดีเลยไม่ต้องได้ใส่น้ำปลาอีก มาค่ะมา มาแม่หวาน ยายดาว คุณป้าวันวัน มากินต้มเส้น น้องแอน สุรีนิยาม น้องตู่ น้องตุ๊กตา อ้าวสดน้ำแม่ น้องส้มโอด้วยเด้อ